ตอนนี้เรากำลังรวบรวมตังค์ เพื่อจะทำกิจกรรมนะครับ เรามีงานหลายงาน ด้วยกันนะครับ งานแรก วันพุธ วันที่ 13 ทำข้าวกล่องแจก100กล่อง วันศุกร์ จะมีกิจกรรม สุขประเสริฐ เริ่มงานตั้งแต่4 โมง จนถึง1 ทุ่ม แล้วก็วันอาทิตย์
แสดงว่า
ก็จะมีการนมัสการแล้วก็มีกิจกรรมวันฮิตเตอร์
ต้องมา จะรับด้วย
แล้วก็
ใบใหม่
รอบบ่าย
ใบเก่าเก็บไว้
จะมีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับเราจะจัดกันเป็นวันอาทิตย์นะครับขอพี่น้องมาร่วม นะครับ
ก็นี่แหละสิโทรหา
ขอให้พี่น้องมาร่วมรับพระพรด้วยกันนะครับ
ไปก็ 2,800แดแล้ว
นับทีละพัน
นับ200มาดิ
นี่200
โทรศัพท์เราอยู่ไหนอยู่กับไอทีมหรือเปล่ามาโทรหาพี่ปูนาเลยเผื่อแกมีของมีอะไร
3,500 ก็เห็นปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่
ทีมเอามาโทรหาแม่น้องเอได้ลูกไหนแม่พี่เอ
ใครรู้จักเพื่อนที่ไหนที่ไหนโทรให้มาร่วมรับพระพรด้วยกันนะ พระเจ้าจะได้อวยพระพรเรา
เพราะว่า
ฉันมีแบงค์50ในตัวบ้างอ่ะแลกของ
ให้เขาแล้วเราจะได้ด้วย เราตวงให้เขาด้วยธนานันใดพระเจ้าก็จะตวงให้เราด้วยธนานันนั้น เราจะได้เยอะนะครับยัดสรรแน่นพูนล้นนะพระเจ้าให้ครับ
7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 11 2
เจ้าประชาสัมพันธ์ไปเลย ประชาสัมพันธ์ในการแจกเลยโค้ดลงเลย